ได้มีโอกาสได้เตะแข่งโชว์ด้วยวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็มาร่วมงานครับของ FIFA Mobile ครับพี่
ดี
มาเล่นเกมแล้วก็มาเตะโชว์เล่นๆกับน้องโอบแล้วก็คิวเทแล้วก็มีดัสกรทองเหลาณัฐพลพันลิศแล้วก็รีซอร์ครับ
คือเด็กผู้ชายทุกคนต้องเล่นเกมนี้
ตื่นเต้นไหมได้แบบ
ก็คือเด็กผู้ชายเขาก็ชอบเล่นเกมบอลอยู่แล้วพี่
กระเทยเล่นไหมคะ
เล่นได้นะ
เออ
เพราะว่าคนเล่นเขาก็มีแบบว่านักบอลหล่อๆเยอะนะ
อ่า
มันสามารถเล่นแบบว่า connect กันได้
เออ
ใช่ครับ
อย่างแบบวันนี้แบบเล่นนี่ตื่นเต้นกว่าเล่นอยู่บ้านไหมแบบมาเล่นโชว์สดๆอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นพี่เพราะว่าต้องเล่นจอใหญ่ครับแล้วก็ไอ้ที่ตื่นเต้นกว่าก็คือที่ไปทำไอ้ challenge อะไรอะที่ต้องไปวิดพื้นอะแล้วแรงไม่มีไงแขนสั่นแล้วมันออกจอใหญ่อะอันนั้นอายคนนิดนึง
ไปทำอะไรมาแรงไม่มี
แต่มันสนุกกว่า
ฮะ ไม่ใช่มันต้องวิดพื้นแล้วมันต้องเอาบอลไว้ข้างหลังไง
อ๋อ โอเค
มันก็เลยเก่งๆไงแล้วไม่รู้ว่าออกจอใหญ่ก็เลย
อ่า
แต่มันสนุกกว่าไหมเพราะมีเพื่อนจอยกันเยอะด้วยอะไรเงี้ย
มันสนุกกว่าพี่เพราะว่ามีน้องๆมาเล่นด้วยครับแล้วก็น้องๆก็รู้จักกันไง
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะฝากไหมเกมกีฬาเผื่อใครสนใจอยากจะมา
เอาฝากเลย ฟีฟ่า
เล่นเหมือนเราอะไร
ก็โหลดง่ายๆนะครับใครมีมือถือก็โหลดได้นะครับ FIFA Mobile นะครับโหลดฟรีครับเล่นได้ครับ
โอเค
อันนี้
อ่ะหนูโพสต์ถึงใครอ่ะที่บอกว่าจะแต่งอะไรไม่แต่งอ่ะ
ฮะ
เปิดตัวเออ
อ๋อไม่พี่อันนั้นเรื่องเพื่อน
เออ
ไม่เกี่ยวกับคนในวงการครับ
เอาเหรอ
ใช่พี่เป็นเรื่องเพื่อนผม
ตอนนั้น feel มันยังไงคะ
อะไรนะฮะ
feel มันยังไงตอนนั้น
อ๋อเพื่อนเล่าให้ฟังเฉยๆพี่แล้วก็โพสต์ไปแล้วก็พอผ่านไปสัก50 วิแล้วคิดได้ว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่า ลบแต่ว่าเขาแคปไปพอดีไง
อ่า
ตอนนั้นคือเดือดแทนเพื่อนว่างั้นเถอะ
ใช่พี่แค่เดือดแทนเพื่อนเฉยๆครับ
feedback
เพื่อน
เป็นยัง
นอกวงการนะไม่ใช่เพื่อนในวงการ
feedback มันเป็นยังไงบ้างนิกกี้ตอน
feedback คืออะไรพี่
feedback ตอนที่แบบว่าโพสต์ลงไปแล้ว
คนแบบว่าคนถามมาเยอะไหมหรือ
อ๋อมีคนถามเยอะครับเพราะว่าเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องของคนในวงการครับพี่แต่ไม่ใช่ครับเพื่อนนอกวงการพี่ใช่ใช่ใช่
นิกกี้เห็นไหมคนหลายคนเอาไปโยงกันนะว่าเป็นเหมือนแบบ
อ่ะครับพี่
หลายคนโยงว่ามี
อ๋อ ไม่เกี่ยวเลยพี่เป็นของเพื่อนนอกวงการครับ
เออ
ใช่พี่
แอบกลัวแอบนอยไหมที่หลายคนกลัวว่าคิดว่าเราแบบเหมือนจะมีคนใหม่มีรักครั้งใหม่แล้วก็เลยโพสต์อะไรไป
อ๋อไม่
คล้ายๆแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครอะไรยังไงเนาะ
ครับ
ก็ยังรอก้อยเหมือนเดิมป่ะคะ
ครับ
เป็นเพื่อนกันแล้วพี่
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนครับพี่คุยก็เหมือนเดิมเลยคุยเฉพาะเรื่องน้องหมา ก็ล่าสุดได้คุยก็คุยเรื่องฮวงจุ้ยบ้าน เหมือนเขาไปดูฮวงจุ้ยบ้านมาแล้วเขาก็แค่แนะนำให้เราเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านเฉยๆไม่มีเลย
ไม่มีกุ๊กกิ๊กกันเลย
คิด
ก้อยวัน
เป็นเปอร์เซ็นต์สภาพจิตใจตอนนี้คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้แบบ100%ยัง
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่อ๊อฟดีขึ้นเยอะแล้วพี่
ครับ
move on ไหมลูก
พูดชื่อ
move on ไหมแบบมีแฟนใหม่
ยังพี่ยังไม่อยากมีใครใหม่เลยพี่แจ๊กกะลีน
เออ
เพิ่งโสด3 เดือนเอง
พี่นิกกี้ครับ
เออ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ก้อยโดนด่าเกี่ยวกับเรื่องที่มีดราม่าที่หาว่าใช้
ใครด่าครับ อ๋อ
อ่า
หมาเป็นเครื่องต่อรองอะไรเงี้ยกับเรื่องนี้
อ๋อครับ อ๋อ อันนี้อย่าไปด่าน้องก้อยนะครับเพราะว่าเราคุยกันแล้วพี่เพราะว่าหมาเนี่ยเราเลี้ยงเหมือนลูกเลยพี่เหมือนลูกเลยแล้วก็คุยกันแล้วว่า1 อาทิตย์เนี่ยอยู่บ้านผม 3-4 วัน อีก3 วันก็ให้พี่โต้งพี่คนขับรถไปส่งหาน้องก้อยครับเพราะว่าน้องก้อยเขาดูแลหมาดีกว่าผมดูอีกพี่
แล้วทำไมเราได้ถามน้องไหมว่าเห็นเพราะว่าน้องก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์แบบนั้น
ครับ
ว่าใช้หมาเป็นเครื่องต่อรองในเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบหวังดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อครับ อ๋อก็จริงๆแล้วก็อย่าไปด่าน้องก้อยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนคุยกับน้องก้อยเองครับว่าหมาเนี่ยเหมือนลูกเราสองคนเนี่ยเราก็เลยอยากให้น้องก้อยเนี่ยช่วยดูแลหมาเพราะว่าน้องก้อยเขาดูแลหมาดีครับ
แล้วได้คุยกับก้อยหรือยังครับกับเรื่องนี้เรื่องข่าว
อะไรนะครับ ก็คุยกับก้อยครับก็เพิ่งคุยกับก้อยเนี่ยก้อยก็บอกว่าเราก็ต้องช่วยกันดูแลหมานะช่วยกันดูแลลูกเพราะเปรียบเสมือนลูกอะพี่
แต่ก้อยดูค่อนข้างที่จะโกรธกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์มากเพราะว่าเหมือนเขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมาว่าอะไร
อ๋อครับผมก็เพิ่งเห็นตอนที่เขาลงคลิปใน YouTube อะครับ
เออที่พูดใน
ใช่ครับ
YouTube ตัวเอง
ใช่ครับผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันครับ
อืม
ใช่ใช่
มีวิธีฝากบอกไหมว่าเออเรื่องน้องหมาไม่เกี่ยวอะไรฝากบอก
อ๋อเรื่องน้องหมาไม่ต้องโยงนะครับผมคุยกับน้องก้อยเองครับว่าสลับกันเลี้ยงครับอาทิตย์หนึ่ง3 วันกับ4 วันครับ
ก็ยังได้ช่วยกันเลี้ยงอยู่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์
ใช่ครับ ก็ คุยกันแล้วพี่เราก็คงช่วยกันเลี้ยงหมายันน้องหมาไปอะ
เออ
ตอนนี้หมาก็10 ขวบแล้วพี่
แล้วตัวก้อยเองมีจะจัดการอะไรคนที่คอมเมนต์ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้เหมือนเขาก็จะโดนคอมเมนต์
เอาล่ะครับ
เออมีถามว่าตัวก้อยเองเขามีจะจัดการอะไรกับคอมเมนต์ไหม
อ๋ออันนี้ผม
ที่เราคุยกันอ่ะ
อ๋ออันนี้ผมไม่ได้ไปคุยกับเขาเรื่องที่เขาโมโหเลยครับพี่ ยังไม่ได้คุยเรื่องที่เขาโมโหเลยครับพี่ใช่ครับก็เพิ่งเห็นพร้อมกันในคลิปใน YouTube อะที่เขาออนมาเห็นพร้อมพี่ๆเลย
พูด ถึงหมาแล้วอาหารหมาแล้วบ้างแบบปีท้อไหมที่แบบว่าแจกมากกว่าขายอีก
อ๋ออันนั้นผมไม่ค่อยท้อพี่ผมก็สบายๆไง
เออ
ผมก็ทำมาก็ขายได้ก็ขายถ้าขายไม่ได้ผมก็แจกถ้าบางทีก็มีแบบน้อง
เออ
FC เขาอัพหมาเป็นแบบหมาข้างถนนไม่มีข้าวกินผมก็ส่งให้ไป สบายๆพี่ไม่ซีเรียสเลย
โอเคลูกเจริญเจริญนะลูกไปเถอะ
ได้
แบรนด์อะไรนะอาหารหมาเธอ
ฝากอาหารหมาด้วยนะครับแบรนด์พอสดีน่านะครับสัมภาษณ์โอบดีกว่าโอบรออยู่
อ่า อ่า